อยากได้ตัวหนังสือลักษณะไทยๆ ตัวใหญ่ๆ อ่านง่ายๆ อยู่ในคลิปของเรานะครับ ตัดต่อง่ายๆ ได้ตามนี้ครับ
ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะนำมาตัดนะครับ ผมเลือกเอาคลิปนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกก่อนเลยครับ ก่อนอื่นนะ เลื่อนหาตำแหน่งที่เราต้องการครับ จิ้มที่คลิปครับ ใช้เครื่องมือแบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปเลยครับ แล้วก็ตอนท้ายเหมือนกันครับ ก็โอเคแล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะใส่ตัวหนังสือเข้าไปเลยครับ พิมพ์มาที่ข้อความครับ มาที่เพิ่มข้อความครับ ป้อนข้อความเข้าไปเลยครับ ผมพิมพ์ชื่อผมดีกว่านะครับ ง่ายๆนะครับ จารย์เปี๊ยกนะครับ สอนถ่ายทำนะครับ สอนทั้งถ่ายสอนทั้งทำนะครับ แล้วก็จิ้มคีย์บอร์ดลงมาตรงนี้นะครับ จิ้มไปที่แก้ไขอีกครั้งหนึ่งครับ เปลี่ยนตัวหนังสือเปลี่ยนฟอนต์นะครับ จิ้มไปที่ตัว F นะครับ มาที่เพิ่มฟอนต์ไปเลยครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็สวยนะ ขอปรับขนาดนิดนึงนะครับ นี่ได้ตัวไทยๆแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้การเพิ่มฟอนต์ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ตามติดตามดูย้อนหลังดูกันแล้วกันนะครับ นี่สอนถ่ายทำไทยๆเลยครับ ว้าบแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งตัวหนังสือได้อีกนะครับ จิ้มลงมาด้านล่างอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็พิมพ์แก้ไขอีกทีหนึ่งครับ เปลี่ยนสีข้อความได้ตรงนี้ครับ นี่เปลี่ยนได้เลย จะเปลี่ยนสี เดี๋ยวขอโอ้ส้มๆหน่อยแล้วกัน เปลี่ยนสีขอบก็ได้ครับ ตรงนี้คำ stroke ครับทำสี stroke เป็นสีขาวๆชมพูชมพูแล้วก็ปรับขนาดได้แบบนี้ครับ จิ้มลงมาถ้าเราพอใจแล้วก็โอเคเลยครับ จิ้มถูกเข้าไปนะครับ ถ้าจะทำการแก้ไขให้มีการเคลื่อนไหวนะครับ ให้มาที่แอนิเมชันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยับตัวหนังสือให้เต็มคลิปหน่อยแล้วกันปึ๊บแบบนี้นะครับ ให้ดูตรงแอนิเมชันนะครับ จิ้มเข้าไปครับ ก็จะมีคำว่าเข้าคำว่าออกคำว่าวงนะว่าตอนเข้าอยากให้มีการเปิดตัวคลิปของเรายังไง เปิดตัวตัวหนังสือยังไงนะครับ เลือกเอาเลยครับ ให้เรื่อยๆมาแบบนี้ก็ได้ครับ จิ้มมาครับดุยดุยดุยนะครับเรื่อยแบบนี้อ่ะขอดูก่อน ตรงนี้เป็นความยาวนะครับ ความยาวหน่วยเป็นวินาทีนะครับ 1.2 วินาทีอย่างนี้ก็ได้เลย เราปรับเอาเลยครับ ตามใจเราครับให้ขึ้นมาแบบนี้ตอนออกนะครับ หมายถึงว่าตอนที่ตัวหนังสือเราหายตัวไปเนี่ย จะให้มีเอฟเฟกต์แบบไหนเราก็เลื่อนดูเอาครับ ไทยๆอันนี้ก่อนครับ ดูไทยๆดี ความยาวสัก 0.9 วินาทีแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าช่องว่างตรงกลางตรงนี้นะครับ จะให้มีเอฟเฟกต์อะไรเราก็จิ้มมาที่วงครับ จิ้มมาที่วง อยากให้มีเอฟเฟกต์แบบไหนเราก็เลื่อนเลือกเอาเลยครับ แบบนี้ก็ได้เรื่อยๆ โอเคครับ ถ้าเราพอใจก็จิ้มลงมาเลยครับ แล้วก็จิ้มถูกเข้าไปครับอันนี้มาดูตัวหนังสือเรานะครับ สามารถจะปรับขยับโยกย้ายปรับขนาดได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ พอใจก็จิ้มถูกไปครับ play ดูครับ ดุยโอเคเลยครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ตัวหนังสือดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ข้างบนคลิปของเราแบบนี้แล้วครับ ถ้าเราพอใจเราก็จิ้ม Export ไปใช้งานครับ ถึงตรงนี้
ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ มีคำถามมีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดเซฟไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ